ว้าว นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย แล้วทำไมผมถึงเป็นตัวผู้หญิงกันล่ะเนี่ย ทุกคน
เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์สุดเจ๋ง อย่าลืมกดติดตามช่อง Pedngi ช่องสำหรับคนหน้าตาดีกันด้วยนะครับยูฮู
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับโหมดที่มีชื่อว่า Mermaid นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันนะครับผมว่าแมปนี้มันเล่นยังไงนะ เฮ้ย นางเงือก เฮ้ย สุดยอดเลย แล้วนี่คืออะไร เลขหนึ่งนี่คืออะไร เลขสอง เลขหนึ่งเลขสองนี่คืออะไรอ่ะ มีหางด้วยอ่ะ ถ้าเกิดเรากดไป เราดำน้ำลงไปดูดีกว่า เลขหนึ่งนี่คือ แล้วเลขสองนี่คืออะไร เฮ้ย ทุกคน ผมเป็นนางเงือกเฮ้ยสุดยอดเลย ไปเลย ไหนดูซิว่าข้างใต้ทะเลนี่มีอะไรบ้างเอ่ยโอ้ยมีปะการังเต็มไปหมดเลยอ่ะเพื่อนๆปะการังเยอะแยะเลย แล้วข้างบนนี่มีอะไรเอ่ยไหนดูซิ เฮ้ยมีเป็นแบบว่าเป็นถ้ำด้วยอ่ะ แล้วในถ้ำนี้ โอ้มีคนอยู่ด้วยอ่ะเฮ้ยมีนางเงือกเหมือนกันเลย เพื่อนๆมีนางเงือกเหมือนกันเลยอ่ะ นางเงือกคนนี้อุ้ยเขาอยู่สวยจังเลยอ่ะไปกันดีกว่าไปข้างบนกันดีกว่าเออ เฮ้ยตรงนี้มันจะเป็นถ้ำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวนะผมกลับเป็นคนยังไงเนี่ย ผมกลับเป็นคนยังไงอ่ะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวอ๋อโอเคอยู่ดีก็กลับมาเป็นคนเองนะ ตรงนี้เป็นแบบว่าสำรวจนะครับผมว่าข้างบนนี้มีอะไรนะโอ้ย มาเลยมาเลย เออ อุ้ยเพื่อนเพื่อนคืออ๋อ เดี๋ยว พอโดนน้ำแล้วกลายเป็นอันนี้เหรอกลายเป็นแบบว่าเงือกโดยอัตโนมัติ โอเค ข้างบนนี้ไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรโอเค ส่วนใหญ่จะอยู่ในใต้ทะเลหมดเลยเนาะงั้นเราไป หาคำตอบกันดีกว่าว่าใต้ทะเลนี้มีอะไรบ้างนะเพื่อนๆไปกันไปกันไปกัน เออลงไปเลย อุ้ยข้างล่างนั้น มีอะไรสักอย่างหนึ่ง ได้เวลาในการเปลี่ยนร่าง เออ แล้วอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะ เนี่ยเลขหนึ่งเลขสองคืออะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาหาคำตอบกันแล้วกัน แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าคืออะไรก็พิมพ์มาบอกด้วยนะ ผมจะได้รู้นะเพื่อนๆ เออไปไปกันดูสิว่าใต้ทะเลนี้มีอะไรบ้างนะ แต่ส่วนใหญ่มีแต่ปะการังทั้งนั้นเลย แล้วมีพวกปลาพวกอะไรไหมเนี่ย ข้างบนนั้น มีอะไรหรือเปล่า มีเพื่อนนางเงือกด้วย สวัสดีเพื่อน เพื่อนโอ้โหย เราขอว่ายไปหานายหน่อย สวัสดีสวัสดีครับ เพื่อน โอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ยสวยเหมือนกันเลยเฮ้อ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 ไปไปกันต่อดีกว่าดูซิว่าข้างหน้านี้มีอะไรนะ ฟ้าบ อือหือ เหมือนตรงนี้ ตรงนี้เป็นแบบว่าที่โล่งๆนะ เป็นแบบว่าอารมณ์เหมือนตอนนี้เหมือนเราอยู่ตรงแบบว่าถูกจับมาตรงสวนสวนน้ำอะไรอย่างนี้เลย <laughs> ที่ที่ไม่มีอะไรเลย เออแต่ก็ไม่เป็นไร เราแบบว่าคานกระดึบคานด้วยความเร็วด้วยนะแบบว่าอัด speed ไปด้วยความเร็ว เดี๋ยวซิว่าข้างในนี้มีอะไรเฮ้ยทะลุได้ด้วย ข้างในนี้เหมือนมีแบบเป็นคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่ง ตรงนี้แบบเปิดเปิดได้ปิดได้นะ เปิดได้ปิดได้ด้วย โอ้โห แต่ว่าข้างในก็ไม่มีอะไรเลย โอเค แล้วตอนนี้ ภารกิจเรา ในครั้งนี้ก็คือ สำรวจ <laughs> สำรวจอย่างเดียว โอเค เราสามารถเอ่อแต่งตัวเปลี่ยนชุดอะไรได้ไหม ไม่ได้ด้วยนะ ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทำไมเพื่อนไปนอนอย่างนั้นอ่ะ หรือว่าเป็น skill กัน ดูสิ ได้ไหมได้ไหมเรากดกดบ้างกดบ้าง ไม่ได้ด้วยอ่ะทำไมเพื่อนทำได้อ่ะ เออเฮ้ยเราเออเออ เออทำบ้าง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 เฮ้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  ไปเลยไปเลยไปเลยสร้างสะพานขออนุญาตสร้างสะพาน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลายเป็นคนแล้ว เออแล้วเพื่อนทำได้ไงอ่ะ นี่เหรอกดเลขหนึ่งแล้วกดตรงนี้เหรอตามพื้นนี่เหรอ อ๋อ โอเคโอเคเข้าใจละ นี่นี่นี่กดตามพื้นอย่างนี้เลยเพื่อน กดตามพื้นเดี๋ยวนี้อ่า นี่นี่นี่ก็จะเป็นฟองอากาศไปนะ โอเคนี่กดไปเลยฟองอากาศให้เรานอนนะเออฉันนั่งอาบแดดอยู่ริมตาลิ่ง <laughs> มามาดู skill สองกัน skill สองนี่คืออะไร คืออะไรวะ skill สองอ๋อลอยน้ำเหรอแปลว่าพอจมอยู่แล้วกด skill สองงี้ป่ะ อืมแล้วกดคลิกสิไม่ได้ด้วยเหรอ อุ้ยเพื่อนอัด speed มากเลยอ่ะเฮ้ยเพื่อนกดอะไรอ่ะ ดูดิเพื่อนแบบว่าไปด้วยความเร็ว ไปด้วยความเร็วมากๆอุ้ยสุดยอดเลย ไปไปเราลงถ้ำลงถ้ำเดิมกันดีกว่าดูซิว่าถ้ำเดิมตรงนี้มีอะไร มีแบบว่าเหมือนเดิมมีมีเพื่อนแบบว่าอันนี้อยู่ยืนสวยอยู่เหมือนเดิมนะงั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไปอยู่บนยอดเหมือนเดิมอุ้ย อุ้ยกระโดดกระโดดแบบว่าพุ่งตัวโดดพุ่งตัวเลยตอนนี้ไปกระดึบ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 โอ้โหเป็นไงเป็นไงมาอยู่บนยอดแล้วตอนนี้ อยู่บนยอดแล้วยังไงต่อ กระโดดไปเลยวู้ฮู้ เฮ้ยเพื่อนยืนบนน้ำได้ เพื่อนไม่ธรรมดานี่เราก็ยืนได้เพื่อนเราก็ยืนได้นี่กดรัวๆเลย เออเป็นไง เราจะทำแบบว่าทางเดิน ทางเดินไป เดี๋ยวสร้างโฟงเร็วๆสิ เออเออต้องกดค้างเหรอ แบบนี้ป่ะ อ๋อเออแล้วนี่กดค้างได้ไหม กดค้างไม่ได้ ได้แค่นี้ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไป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 เป็นนางเงือกดีกว่า สำรวจท้องทะเล สำรวจท้องทะเลอันสวยงามของเรา ดูสิว่าข้างใต้นี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่มีเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลย ไม่นะ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรสักอย่าง จบไปแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆ ก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ยูฮู